วิธีรวยสวนกระแสปี 2023 หลายองค์กรระดับโลกครับ เช่น World Bank IMF นะครับ เห็นพ้องต้องกันว่าปีหน้า 2023 นั้นเศรษฐกิจจะถดถอยครับ ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะครับว่าปีหน้าเป็นปีมหาวิกฤตจริงเหรอ เมื่อวานทำคลิปวิธีรับมือเศรษฐกิจถดถอย แต่วันนี้จะพูดถึงวิธีรวยในช่วงเศรษฐกิจถดถอยครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นการทำธุรกิจและการลงทุนครับ เริ่มต้นเลยคือคุณต้องคิดไม่เหมือนคนอื่นครับ เพราะถ้าคุณคิดเหมือนคนทั่วไป คุณก็ได้ผลลัพธ์เหมือนคนทั่วไป เหมือนอย่างประโยคที่บัฟเฟตต์เคยพูดไว้ว่า จงกลัวในยามที่คนอื่นนั้นกล้า และจงกล้าในยามที่คนอื่นนั้นกลัว นอกจากนั้นเราต้องเข้าใจด้วยว่าเศรษฐกิจนั้นมีวัฏจักรของมันครับ นี่คือวัฏจักรของเศรษฐกิจนะครับ มีการขยายตัวครับ ขยายมากขึ้นมากขึ้นจนถึงจุดหนึ่งฟองสบู่แตกครับ ลงมาเป็นเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ถดถอยไปสักระยะหนึ่ง มีการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ ก็เริ่มกลับมาดีขึ้น ดีขึ้น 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 จนดีมาก ฟองสบู่แตกอีกรอบหนึ่งกลับมาถดถอยแล้ว แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ เริ่มที่การลงทุนก่อน ถ้าคุณซื้อทรัพย์สินช่วงเศรษฐกิจมันดีใช่ไหมครับ ตอนนั้นของก็แพงหมดแล้วจริงไหมครับ โอกาสกำไรก็น้อยลง ในช่วงเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยราคาทรัพย์สินต่างๆเนี่ยจะถูกกว่าค่าเฉลี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน ทอง คริปโต และอื่นๆ เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยต้องมีความรู้และก็ประสบการณ์ในการค้นหาทรัพย์สินที่ดีแต่ราคาถูกครับ มาพูดถึงธุรกิจบ้างนะครับ ถ้าวันนี้คุณจะทำธุรกิจในช่วงเศรษฐกิจที่มันบูมเนี่ยมันก็ทำได้นะครับ แต่ว่าคู่แข่งก็เยอะมากจริงไหมครับ ใครๆก็ทำกัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยยามเศรษฐกิจแย่เนี่ยนะครับเป็นโอกาสที่ดีมากในการทำธุรกิจครับ เพราะว่าคนส่วนมากไม่กล้าทำแล้วก็คู่แข่งก็น้อยครับ เพราะทุกคนเนี่ยรัดเข็มขัดหมด การต่อรองก็ง่ายขึ้นครับ เช่น ต่อรองกับซัพพลายเออร์ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบหรือค่าเช่า เพราะว่าทุกคนก็ต้องการรายได้ในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีครับ มาดูตัวอย่างธุรกิจกันนะครับ ที่เกิดขึ้นในยามวิกฤตบ้าง GE เนี่ยก่อตั้งปี 1892 Microsoft ก่อตั้งปี 1975 ซึ่งเป็นช่วงเศรษฐกิจถดถอยทั้งสิ้นครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับคือ Disney ก่อตั้งปี 1929 ครับ ก่อตั้งในช่วง The Great Depression พอดี เป็นช่วงที่เศรษฐกิจนั้นตกต่ำแล้วก็ย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยนะครับ แย่ยาวนานกันไป 10-20 ปีเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณเนี่ยความรู้เรื่องการเงินน้อย หรือประสบการณ์น้อยนะครับ แนะนำว่าจริงๆ เอาตัวแค่ให้รอดเนี่ยก็ยอดเยี่ยมแล้วครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทำแน่ๆนะครับ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีนะครับ ก็คือการเรียนรู้ด้านการเงินครับ เพราะว่าคุณมาถึงวันนี้ได้ด้วยความรู้เดิมใช่ไหมครับ คุณอยากจะไปไกลกว่านี้ คุณต้องมีความรู้มากกว่านี้ครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็แชร์ให้เพื่อนได้นะครับ กดหัวใจและกดติดตามได้ครับ โชคดีทุกคนครับ